สบายดีกลางคืนเด้อ สบายดีกลางคืนเบิดซุผู้ซุคน อ่า มื้อนี้ก็มาส่องเบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ส่องเบิ่งหนูกินข้าวเนาะ อ่า อันนี้คือให้อาหารยามแลง ช่วงนี้บ่มีข้าวเปลือกให้ก็เลยเอาข้าวสารให้ ข้าวสารเนาะ มีข้าวสาร มีอ้อย อ่า ก็ตามเรามีนี่ล่ะ เลี้ยงคือกับธรรมชาตินี่ล่ะเนาะ มีมันต้นสาลีก็เอามาให้ มื้อบ่มีก็บ่เป็นหยัง เสริมหัวอาหาร หัวอาหารนำเนาะ เสริมหัวอาหาร เสริมโปรตีน แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเสริม อ่า ยอดอ่อนหญ้าหวานเนาะ อืม เรามีหญ้าให้อาหารเสริมก็คือหญ้าหวานอิสราเอล โปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โปรตีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้ก็บ่มีแนวให้หลาย ก็มีแต่กินข้าวสารไปก่อน เลี้ยงง่ายๆเนาะ เลี้ยงหนู บ่ต้องมีหยังยาก บ่ต้องยุ่งยาก เลี้ยงง่ายๆ ใส่ใจเขาจักหน่อย อืม คอกนี้ก็มีอยู่เจ็ดตัว มีอยู่เจ็ดตัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกหนึ่งอีกที่เพิ่นกำลังเลี้ยงลูกน้อยอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกแม่ลูกอ่อน ไป นี่เนาะ อ่า สำหรับคอกนี้ก็สิเป็นแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกน้อยเนาะ ลูกเพิ่นก็บ่ออกมา อ่า อยู่ในมุ้ง ตอนนี้ก็ใหญ่เติบแล้ว ก็ออกวันที่หนึ่ง ออกวันที่หนึ่ง มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ ก็ได้ยี่สิบสี่มื้อ อายุได้ยี่สิบสี่มื้ออ่าอีกประมาณเดือนเดือนครึ่งอ่าบ่แม่นประมาณเดือนครึ่งดอกเนาะนับตั้งแต่มื้อเกิดไปหาเดือนครึ่งหรือสองเดือนอ่าเราก็สิจับไปจับแยกแยกออกจากพ่อแม่เอาไปอยู่คอกใหม่ต่างหากเพื่อสิให้เพิ่นผสมต่อแต่ตอนนี้ก็ผสมต่อแล้วเดะเห็นอ่าเพิ่นผสมกันต่ออยู่ทั้งเลี้ยงลูกพร้อมจักหน่อยทั้งทั้งถือพาพร้อมนี่เด้ลูกเพิ่นออกมาแล้วขอกินนำแหน่ <laughs> พ่อได้ไปกินข้าวนำพ่อออกมาตัวหนึ่งแล่นกลับแล้วนั่นลิบโอเคเนาะมีแต่มื้อนี้เราสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนอ่ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี